ม
เอาละครับนี่คือการทดลองขั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นการใช้ Mr. Muscle ขวดแก้ว ลูกโป่งฟอยล์แล้วก็น้ำเปล่า ขั้นแรกนะครับ เราต้องเท Mr. Muscle ก่อนนะครับ ใส่ไม่ต้องมากนะ Mr. Muscle ป๊อปแพร57 บาท49 บาท
49 49
โคตรแพง นะครับใส่เข้าไปนะครับ ใส่นะฮะใส่
แม่มือสั่นเฉย
เหม็นที่เนี่ย เอาไปฮะ
พอแล้วเยอะเกิน
อร่อยเยอะเหรอ
ออกมาแล้วแค่นั้นนะแต่ตั้งนาน
เยอะเนี่ย มันจะหมดซองเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่
พอละอันนี้เยอะไป เอาละใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเราจะใส่ฟอยล์นะฮะใส่ไปนะครับ ใส่ไปเท่าที่เราคิดว่ามันจะพอนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เฮ้ยอีกนิดนึง ใส่ไปอีกนะครับใส่ ฟอยล์ ใส่เลยครับ
ผมลงทางลงทาง
ต่อไปครับใส่น้ำใส่เลยครับ ใส่นี่ ใส่ที่ ใส่นี่
นี่ปั๊บนี่
ใส่น้ำลงไปนะครับ พอเยอะเกินแล้วแล้วก็ลูกโป่งใส่เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็รอนะ รอฉันรอเธออยู่
ดูแล
เชือกเราต้องมัดคอเว้ยมัดคอแล้วดึงเลย
ดึงอะไร
ดึงลูกโป่ง
ลูกโป่งยังไม่ พองเลยเนี่ย
ใจเย็นครับ กำลังทำปฏิกิริยาความร้อนนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยเชียว
เออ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 
โอ้ยหนูดูพี่ไว้พี่เรียนมาแล้ว
เออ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 คือว่ายังไงวะ
ไงน้องนะ แต่พอมันลูกโป่งเต็มปุ๊บเราก็จะเอาเชือกมัดนะครับ นิดนึงครับอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มันจะแตกแล้วนะเว้ย
พอแค่นี้ครับแล้วก็ดึงมัดมานะครับ อ๋อ แล้วครับร้อยเปล่า
อ้าว อ้าว
ว้าวเว้ยลอย เฟลนะครับ